สวัสดีครับทุกคน อยากเลี้ยงสุนัขไว้เป็นเพื่อนเล่นสักตัว แต่ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงพันธุ์อะไรดี วันนี้เราจะไปพบกับ 5 สุนัขพันธุ์ใหญ่ น่ารัก กอดได้เต็มแขน จะมีสายพันธุ์ใดบ้าง เราไปชมกันเลยครับ 1. Golden Retriever Golden Retriever เป็นพันธุ์สุนัขที่คนนั้นนิยมเลี้ยงเป็นอันดับต้นๆ เรื่องชื่อเรื่องความเป็นมิตรกับทุกคน จึงไม่แนะนำให้เลี้ยงกันโจรครับ เพราะว่าเจอใครก็ดิกหางใส่ตลอด แต่ยังถือว่าเป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่ที่ฉลาดเป็นอันดับ 4 รองจากบอร์เดอร์ คอลลี่ พุดเดิ้ล และก็เยอรมัน เชพเพิร์ดครับ 2. ลาบราดอร์ รีทรีฟเวอร์ ลาบราดอร์ รีทรีฟเวอร์ หรือสายพันธุ์หมาในโฆษณาทิชชู่สกอตนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีร่างกายกำยำ แข็งแรง และก็มีความสามารถสูง พอเป็นได้ทั้งสุนัขนำทาง สุนัขดมกลิ่น แถมยังเป็นคู่หูในการล่าสัตว์อีกด้วย โดยสีที่เห็นกันบ่อยๆของลาบราดอร์จะมีสีครีม ดำ และก็ช็อกโกแลตครับ 3. บอร์เดอร์ คอลลี่ บอร์เดอร์ คอลลี่ ถือว่าเป็นสุนัขพันธุ์ฉลาดมากที่สุดครับ ส่วนใหญ่นิยมเลี้ยงไว้ตอนแก่ แถมยังเป็นสุนัขเฝ้ายามได้ยอดเยี่ยม พอแยกแยะเจ้าของกับคนแปลกหน้าได้เป็นที่หนึ่งเลย 4. ไซบีเรียน ฮัสกี้ ไซบีเรียน ฮัสกี้ พันธุ์หมาที่ขึ้นชื่อเรื่องความติงตอง บ้าพลัง จึงใช้เป็นสุนัขลากเลื่อนในแถบขั้วโลกครับ ที่น่าแปลกก็คือเป็นมิตรกับทุกอย่าง ยกเว้นเฟอร์นิเจอร์ แม้สายตาจะดูดุ แต่จริงๆแล้วเป็นสุนัขที่ใจดีครับ บางตัวอยู่ร่วมกับแมวได้ แต่ไม่นิยมเลี้ยงร่วมกับเป็ด นก ไก่ เพราะไซบีเรียนนั้นมีสัญชาตญาณนักล่า จากประสบการณ์กัดเป็ดหมดเล้าก็ทำมาแล้วครับ 5. เยอรมัน เชพเพิร์ด เยอรมัน เชพเพิร์ด หรืออาลเซเชียน ภาพจำของสุนัขตำรวจที่เรานั้นมักเห็นบ่อยๆในภาพยนตร์ มีชื่อเสียงด้านความกล้าหาญ ความจงรักภักดี และก็ยังมีสัญชาตญาณในการปกป้อง จึงเป็นพันธุ์สุนัขที่มักถูกฝึกให้เป็นสุนัขนำทางคนตาบอด สุนัขอารักขา สุนัขช่วยในสงคราม สุนัขตรวจจับระเบิดและก็ยาเสพติดครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ 5 สายพันธุ์สุนัขน่าเลี้ยงกอดได้เต็มแขนอย่างแน่นอน แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ